สวัสดีครับทุกท่านครับผม พบกันเช้านี้ครับผม ดูข้าวสวยๆงามๆกันเนาะครับผม วันนี้ก็ได้พาทุกท่านมาอัปเดตดูข้าวหลังจากไม่ได้มาตั้งเนิ่นนานเนาะครับผม ว่าข้าวเป็นยังไงเนาะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสได้ มาครับผม ก็เลยอยากให้ทุกท่านได้ชมไปด้วยกันกับผมเนาะครับผม มาดูความสวยงามของข้าวปีนี้ครับผม อุดมสมบูรณ์มากจริงๆเลยครับผม สวยกว่าทุกปีเลยครับผม ปีนี้ครับผมหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นเนาะครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับทุกท่านครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่ แวะเวียนเข้ามารับชมให้กำลังใจกับบ่าวอีสานคนนี้ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ชมกันต่อเลยครับผม เชี่ยวชะอุ่มเลยทีเดียวครับผม ผมก็ไม่พูดเยอะนะครับผมจะได้ให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะครับผม บรรยากาศก็เย็น และก็บรรยากาศก็ดีด้วยวันนี้ครับผมมีลมอยู่นิดหน่อยนะครับผม ไม่ถึงกับร้อนครับผม น้ำท่าก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับผมเต็มนาเต็มทุ่งแล้วครับผม พอแล้วนะครับผมสำหรับน้ำเนาะครับผม สุดยอดเลยครับผมสำหรับต้นข้าว ปีนี้ครับผม สวยงามมากเลยครับผม ดูก็รู้นะครับผมว่ามีว่าลมขนาดไหนเนาะครับผม ต้นข้าวก็ โบกสะบัดไปทั่วเลยครับผม ทั่วบริเวณทุ่งท้องนาเลยตอนนี้ บรรยากาศดีมากเลยทีเดียวครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับในครั้งนี้ครับผม ผมก็ขอตัวลงเพียงแค่นี้นะครับผม ผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ่าวอีสานคนนี้ก็ต้องขอลงเพียงแค่นี้นะครับผมทุกท่านครับผมสวัสดีครับ